ภูเก็ตยะลาสั่งปิดเมือง ห้ามคนเดินทางเข้าออก หวังหยุดวิกฤตโควิด สิบเก้า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง จนถึงขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ราย หายป่วยแล้ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย และมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น เจ็ด ราย แต่เมื่อแจกแจงข้อมูลเป็นรายจังหวัด พบว่ากระทรวงสาธารณสุขมีความห่วงใยและกังวลกับบางจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูง จนต้องมีมาตรการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ อันประกอบด้วยกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ชลบุรี ภูเก็ต และ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส รวมถึงสงขลา ล่าสุด สอง จังหวัดที่อยู่ใกล้กลุ่มเฝ้าระวังเป็นพิเศษดังกล่าว คือ ภูเก็ตและยะลา มีการสั่งปิดเมืองห้ามเข้าออกในพื้นที่จังหวัดเป็นเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต สั่งให้ปิดช่องทางเข้าออก ยกเว้นช่องทางเดินอากาศ มีผลตั้งแต่เที่ยงคืนของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ออกคำสั่งห้ามประชาชนเดินทางเข้าออก หากใครฝ่าฝืน มีโทษจำคุกและปรับเงิน